อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง GameVII กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้อยู่ในเกม Among Heroes Samkok กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้รีวิวตัวละครอ้วนเสี้ยวไป แต่คลิปนี้ผมจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ของฮั่นก๊กนั่นเอง นั่นก็คือ ลิปโป้นะครับผม วันนี้จะมารีวิวลิปโป้กันนะฮะ มาเริ่มกันที่ skill แรก อาบเลือดนะครับ เป็น skill ประเภทโจมตีทั่วไปเนาะ สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูแถวหน้านะครับ สามตัวนะ ต่อมา มารปีศาจจุตินะฮะ เป็น skill ประเภทโทสะหรือ ultimate นั่นเอง มารปีศาจจุติริโป้นะครับ จุติจากสวรรค์สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แก่ฝ่ายศัตรูทุกคนนะฮะ ขณะเดียวกันมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีและทำให้เป้าหมายมึนงงนะฮะ ต่อเนื่องหนึ่งรอบเนาะ ทุกครั้งที่ทำให้เป้าหมายมึนงงนะ จะฟื้นฟู เอช พี โจมตีคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของริโป้นะครับผม เป็นสาย ซี ซี นั่นเอง ต่อมา พรสวรรค์ขุนพล อืม เริ่มที่ แปด ดาวนะฮะ อ่า ปลดปล่อย skill โทสะจะฟื้นฟูโทสะแก่ตนเอง สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับผม แล้วก็ เก้า ดาวนะฮะ จะได้รับโบนัส damage โบนัสโจมตี ไม่ใช่โบนัส damage โบนัสโจมตีนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วน สิบ ดาวนะฮะ หากเป้าหมายที่ถูกโจมตีด้วย skill โทสะไม่ได้รับสถานะมึนงงนะฮะ จะลดโทสะ สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนาะ นี่ก็จะเป็น skill คร่าวๆนะ ต่อมาจะเป็น artifact นะฮะ artifact ก็คือบวก ยี่สิบห้า นะ จะมีโอกาสมึนงงของ skill โทสะเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือโอกาสที่จะทำให้ติดสถานะมึนงงเนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนบวก ห้าสิบ ก็จะบวกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของตัวริปโป้นะครับผม ตอนนี้ริปโป้ของผมนะ สิบ ดาวนะครับ หรือ ห้า ดาวแดงนั่นเอง แล้วก็ใส่อุปกรณ์เซตสามดาวแดงนะฮะ แล้วก็ใส่จี้หยกแพรนะครับ เป็นโทสะขั้นสูงบวกโทสะสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็อันนี้ผมบอกเลยว่าจี้เนี่ย ผมยังอัพไม่สุดนะ เพราะว่าผมลงกับอ้วนเซียวอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนต่อมาจะเป็นถุงแพรนะ ผมใส่โล่ขั้นต้นกับกระหายเลือดขั้นต้นนะ โล่ขั้นต้นเนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยค่า เอช พี สูงสุดของตัวริโป้เองเนี่ยจะไปเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับผมต่อเนื่องสองรอบนะ และเอฟเฟกต์นี้ทับซ้อนไม่ได้นะครับ แล้วจะลบล้างไม่ได้ด้วยนะ ต่อมากระหายเลือดนะครับ เมื่อสร้าง damage กายภาพจะฟื้นฟู เอช พี ให้กับผู้โจมตีหรือตัวมันเองนั่นแหละ จาก damage จำนวนการฟื้นฟู เอช พี จะไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ตนเองนะฮะ ก็ใส่ไว้เผื่อฟื้นฟูนะฮะ ส่วนจิตแห่งศึกผมใส่เป็นคำรามสุดเดือดคลั่งนะครับผม อันนี้จะมีหลังปล่อย skill โทสะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดโทสะเป้าหมายนะฮะ อืม สูงสุด ห้าร้อย นะ แต่ตอนนี้มันยังใส่เป็นเซตนี้อยู่ไง มันก็เลยได้แค่ สองร้อยห้าสิบ จุดนะฮะ รอทำสี่ดาวเนาะ ต่อมาจะเป็น เอ่อ พิชัยยุทธนะ ผมใส่โจมตี ใส่เป็นโอกาสต้านคริ แล้วก็โบนัส damage สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังหาอันอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้เนาะ คร่าวๆลิโป้ผมก็จะประมาณนี้ เอ่อ อันดับพลังลิโป้ผมเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะ ตอนนี้แต่เดี๋ยวก็โดนแซงนะฮะ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปดนะฮะ อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า ในศึกสังเวียนนะครับผม เอ่อ พลังก็ต้องเอา อ่า ลองตัวนี้ก่อนละกัน เอ๊ะ ลืมกดข้ามต่อสู้ ขออภัยครับผม เอากุมารทองแล้วกัน สิบ เกือบสิบห้าล้าน มา ฮิปโป้ผมจะไว้ตัวแรกนะครับ เพื่อทำสถาน อ้าว ผมลืมสลับอ่ะ ขอโทษ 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 จริงๆอลิโป้ผมจะเอาไว้ตัวแรกนะครับ เพื่อทำ ซี ซี ก่อนเนาะ แล้วค่อยให้อ้วนเซี่ยวปาดนะครับ อันนี้ผมน่าจะสลับทีมลง พี พี อยู่ อ้วนเซี่ยวปาดเจ็ดล้านครับ ยังไม่มีใครตาย ถึกมาก แล้วก็ปาดอีก ลิโป้ อืม หนึ่งล้านห้าแสนติดสตันหนึ่งตัว เรียบร้อยครับ อืม ก็ข้ามเลยแล้วกัน เอาใหม่ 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 ลืม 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 เอ้า ลืมปรับอีกแล้ว แป๊บนึงนะ โอเค ข้ามไปก่อน อันนี้เป็นกระบวนทัพป้องกันนะ ถ้าทัพโจมตีรู้สึกว่ามันจะอิงตามอันนี้ใช่ไหม โอเค ขอปรับก่อนนะ ปึ๊บ แต่พวกนี้ผมสู้ไม่ค่อยได้หรอกนะฮะ พวกนี้มันโหดเกินนะ เอาชอบหมีแล้วกัน เป็นตัวทดลองนิปโป้เรา นิปโป้เราจะได้เปิดก่อนนะ เพราะพลังเราเยอะกว่านะฮะ ปึ๊บ หนึ่งในใต้ล่ามา อืม สองล้านสี่ครับ สตันไปสี่ตัว อ้วนเสี้ยวป่าต่อสิบห้าล้าน สรุปผมมาโชว์ตัวอะไรกันแน่วเนี่ย damage ลิโป้เพิ่งสร้างไปสามล้านครับ เจออ้วนเสี้ยวป่า นะ เดี๋ยวขอทดลองกับตัวเดิมแล้วกันกุมารทอง กุมารทองเป็นทีมง่อนะ ที่ถึกอยู่นะ ถือว่าอุยกาเขาถึกมากๆเลยนะ กว่าจะตีลงก็หลาย turn อยู่เหมือนกันนะ อ่า เปิดด้วยถาดกัวโตไป ลิโป้ผมหนึ่งในใต้ล่ามา หนึ่งในใต้ล่า อื้อหือ ติดโล่ วนเสี้ยวป่าละ สิบเอ็ดล้าน ป่าดิ อืม ห้าล้านเก้า ดูดิ อุยกายเลือดเขาแทบไม่ลดเลยเห็นปะ ถึกมากนะฮะ ผมบอกเลยว่าเขาถึกมาก อืม หัวหยง ulti ตายไปหนึ่งตัว แต่ลิโป้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันดีแค่จุดเด่นของมันคือ ซี ซี นะปั่นป่วนคู่ต่อสู้นะครับ มันจะไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรแบบ ตูมเดียวหายหมดทีมไม่ได้เหมือนอ้วนเสี้ยวนะ มันจะเป็นแบบว่า ออกแนว ซี ซี มากกว่า ให้มันติดสถานะ โน่นนี่นั่นนะครับ จะไปคาดหวังว่าลิโป้จะต้องตูมเดียวหายนะ มันเป็นไปไม่ได้นะ มันไปได้ยากมาก เพราะตัวมัน damage ไม่ได้จ๋าเหมือนแบบ อ้วนเสี้ยวนะฮะ สองเป้าหมายเจ็ดล้านนะครับ อือหือ อืม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เก้าแสนนะ เป้าหมายเดียว อ่าปาถาดไปถ้าถาดฮาโลวีนนะ เป็น skin นะครับผม แลกมา แล้วผมจะบอกด้วยนะ เดี๋ยวจะมีอัปเดตตัวละคร ผมจะอัปเดตตัวละครด้วยว่าตอนนี้ทีมผมเป็นยังไงบ้าง แล้วคือผมดวงดีมากก่อนหน้านี้ คือกดเล่นๆนะไม่คิดว่ามันจะมานะ สำหรับลิโป้อ่ะก็มีประมาณนี้ มันไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วสำหรับตัวลิโป้นะ แล้วต่อมาผมจะมาอัปเดตตัวละครกันหน่อยนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ อ้วนเสี้ยวนะครับผมยังเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนะครับ พลังเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะ ดู ยังเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็มีคนปั้นตามมาแล้วล่ะ นะฮะ ก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเนาะ มีแค่อันนี้ทำเป็นดาวลงแล้วนะฮะ โอเค ต่อมาจะเป็นเตียวเซียน สิบเอ็ด ดาวนะครับ พลัง สองล้านสี่แสนนะครับ ก็ยังไม่มีของใส่เนาะ ก็ยังได้ประมาณนี้อยู่ ต่อมาฮัวหยง สิบเอ็ด ดาว พลัง สองล้านสี่แสนนะครับผม ต่อมาจะเป็นริปโป้ สิบ ดาวนะครับ พลัง สามล้านหนึ่งแสนนั่นเองครับผม ตัวที่เราเพิ่งรีวิวไป ต่อมาจะเป็นลิหลิงฉียัง สี่ ดาวเท่าเดิมนะฮะ พลัง สองล้าน แล้วตัวออกมาที่เราอัปเดตมาครับ คือสุ่มได้มารัวๆเลย สองรอบ สองตัวนะฮะ นั่นก็คือฮัวโตนะครับ ได้มาเป็น สี่ ดาวเป็นที่เรียบร้อย สี่ ดาวแดงเรียบร้อยแล้วนะ รออีกสองตัวจะขึ้น เก้า ดาว และตอนนี้นะครับ ก็พลังลบเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็โดนคนอื่นเขาเติมแซงเติมแซง เพราะเราสายเติมน้อยอะผมไม่ได้เติมแล้วนะ หลังจากที่เป็น วี ไอ พี สี่ ผมก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วนะครับ ก็เติมเต็มที่ก็วันละสามสิบบ้าง ไม่เติมบ้าง วันละสามสิบบ้างอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้เติมแบบแพ็คใหญ่ๆเลย ดูอย่างอะไรเนี่ย ต่อสู้รวดเร็วผมก็ไม่ได้เติมละ หลังจากหมดเดือนแรกไปผมก็ไม่ได้เติมละ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อน ถ้า พรุ่งนี้มันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามา ถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่น่ารีวิว เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม